ตามที่กระทรวงมหาดไทยได้กำหนดไว้นะครับว่าให้ทุกหมู่บ้านที่ไม่มีกองทุนแม่นะครับได้จัดตั้งกองทุนป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดนะครับซึ่งคล้ายๆกับกองทุนแม่โดย กองทุนแม่ของแผ่นดินเขาใช้คำว่าโดยกองทุนแม่ของแผ่นดินหมายถึงว่าให้เอาแนวทางของกองทุนแม่ของแผ่นดินเนี่ยมาใช้ในการขับเคลื่อนแก้ไขปัญหาของหมู่บ้านแต่หมู่บ้านเราจะไม่เป็นกองทุนแม่ของแผ่นดินจนกว่ามีการเสนอชื่อไปยังปปสและปปสก็จะจะคัดเลือกนะครับให้เป็นหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินนะครับทีนี้นะครับหมู่บ้านเราก็จะเป็นเพียงแค่ ใช้คำว่าหมู่บ้านป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดโดยกองทุนแม่ของแผ่นดินคำว่ากองทุนแม่ของแผ่นดินนะครับกองทุนแม่ของแผ่นดินเนี่ยเขาจะขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหายาเสพติดเนี่ยโดยสันติวิธีนะครับก็คือว่าจะไม่เหมือนกับ เขาเรียกฝ่ายปราบปรามก็คือตำรวจนะจะมีการจับมีการ จับผู้เสพจับผู้ขายนะครับแต่ว่า หมู่บ้านป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดโดยกองทุนแม่ของแผ่นดินเนี่ยก็คือให้พวกเราในชุมชนเนี่ยนะครับดูแล เป็นหูเป็นตานะครับ ดูแลลูกหลานของตนเองนะครับให้ไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดแล้วก็ดูแลนะครับเป็นหูเป็นตาบุคคลภายนอกนะครับที่จะเข้ามานะครับเข้ามาเข้ามาทำไมเข้ามา ขายนะครับเข้าเข้ามาขายพวกยาเสพติดให้กับลูกหลานเรานะครับ นี่ก็คือแนวทางของกองทุนแม่ของแผ่นดินนะครับแต่ว่ากองทุนแม่ของแผ่นดินเนี่ยมันก็จะมีทุนนะครับก็มีทุนอยู่สามทุนนะครับทุนแรกก็คือเขาเรียกว่าทุนศักดิ์สิทธิ์ทุนอันนี้พูดถึงกองทุนแม่ก่อนนะเขาเรียกว่าทุนศักดิ์สิทธิ์ทุนศักดิ์สิทธิ์เนี่ยก็จะได้เงิน พระราชทานจากสมเด็จ พระบรมราชินีนาถพระ พระเจ้าสิริกิติ์นะครับ พระเจ้าสิริกิติ์หรือว่าที่ พระเจ้าสิริกิติ์ที่เขาพระพันปีหลวงนะครับก็คือพระราชินีของรัชกาลที่เก้านะครับที่ท่านทรง ได้พระราชทานทุนไว้นะเป็นหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินเนี่ย หมู่บ้านละ แปดพัน บาทเขาเรียกว่าทุนศักดิ์สิทธิ์นะครับ ส่วนทุนที่สองเขาเรียกทุนศรัทธาทุนศรัทธาเนี่ยนะครับ ทุนศรัทธาก็คือทุนที่ ขอรับบริจาคจาก พี่น้องในหมู่บ้านเรานะครับเนี่ยนะครับรับบริจาคนะครับก็ให้ เดี๋ยว พอเราประชุมเสร็จนะครับ ก็เดี๋ยวก็ขอ เอ่อ พวกเรานะครับได้ช่วยกันบริจาคคนละห้าบาทสิบบาท เพื่อเป็นทุนในการขับเคลื่อนในการแก้ไขปัญหายาเสพติดนะครับเขาจะเรียกว่าทุนศรัทธานะครับ ก็คือชาวบ้านร่วมร่วมแรงร่วมใจกันบริจาคเงินเพื่อใช้ในการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหายาเสพติดนะครับ ในทุนที่สามนะครับเขาเรียกว่าทุนปัญญา ทุนปัญญาเนี่ยมันก็จะมีคณะกรรมการนะครับ ร่วมกับ ชาวบ้าน ชาวบ้านหมายถึงว่าชาวบ้านที่สมัครเป็นสมาชิกนะครับ ในการหาวิธีการนะครับที่ว่าจะเอาเงินเข้ามาในแต่ละปี แล้วเพื่อเพื่อใช้ในการขับเคลื่อนแก้ไขปัญหายาเสพติด อย่างเช่นนะครับอาจจะมีการ ทอดผ้าป่านะครับปีละครั้งเพื่อนำเงินมาใช้ หรือจัดเลี้ยงน้ำชานะครับ หรือว่าจัดการ จัดกีฬานะครับ เช่นวิ่งมาราธอนอะไรพวกนี้นะครับ แล้วแต่วิธีการของคณะกรรมการกับ ของชาวบ้านที่จะร่วมกันว่าเราจะทำยังไงเพื่อหาเงินตัวนี้เข้ามาใช้ในการแก้ไขปัญหายาเสพติดของหมู่บ้านนะครับ